สวัสดีค่ะพ่อเคนค่ะ
เอออ้าวอ่าว่าดีโยกไปมาเลยบัด
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อเคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออ
คุณพ่อว่าฝันแล้วฝันได้จักมือคะ
ฝันได้ฝันเมื่อวานนี่คืนหนึ่งนี่คืนที่สองเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้คืนที่สองเนาะค่ะ
เออเออ
มื้อนี้มาตามคุณพ่อวันที่ยี่สิบเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ฝันแนวไรคะคุณพ่อ
ฝันจังซี่บัด <coughs> ที่แรกก็ฝันว่าเจ๊กับเพิ่นมามาผู้เดียวอ่าบาดได้มาที่เพิ่นมาฮอดก็เขาก็ถามว่าฮอดจังไดคือเลยมาผู้เดียวว่ะ
อืม
ก็บ่พอข้าวบาดพอโบมาอีกบาดผู้ที่สอง
ค่ะ
ถือปลามาได้บาดเนี่ยอ่าสองถุงข้างนี่ก็สองโตถุงหนึ่งข้างนี่ก็สองโตถุงหนึ่ง
อืม
โอ้ยอันมาหอดก้อนนอเพิ่นว่าเพิ่นว่าไอ้ให้พูดมาก่อนนั่น
อืม
เออหอดบางไรนี่เพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็เว้างงละเออจังไรล่ะอันเอาปลามาจังไรคือถือปลามาข้างละถุงก็ได้ว่าเออจะมาให้เพิ่นว่าเพิ่นเว้างงนะ
ค่ะ
เออเอาปลามาให้เพิ่นว่า
อืม
หัวปลามันก็ตัวเปๆเนาะซ้ำนี่ล่ะซ้ำมือนี่ล่ะข้างละสองตัวบ่ตายจักตัว
อืม
เอามาให้ก็ดีแล้วว่าแฮงบ่มีแนวกินอยู่ก็ได้ว่าเพิ่นก็ยื่นให้นะ
ค่ะ
นี่ล่ะบาดก็คุยกันไปกันมานั่นละคุยก็คุยธรรมดาน่ะบานเพิ่นก็เมื่อบาดนี่
อืม
เมื่อเด้อบาดเพิ่นว่าเพิ่นก็พากันย่างป่นกันลงแรงลงแรงเมื่ออ่านี่ล่ะ
สองคน
เออก็ได้เมียบาด
อืม ฝันซ้ำนี่เนาะ
เออ
คุณพ่อคิดว่าสิเป็นแนวทางนี่ถ้าตีเป็นตัวเลขมาเป็นตัวใด
ก็ โยบาดนี่เพิ่น งวดนี้เนาะตีซอยกันเบิ่งลองลองตีเบิ่งเพิ่นจะอันสิบังไว้อยู่ไดนี่เนาะ
บ่บังหรอกค่ะ
เพื่อบ่บังบ่
บ่บัง
บ่บังก็เท้าแปลมึงเว้ย
นะคะ คุณพ่อคุณพ่อตีเบิ่งคุณพ่อสิตีให้ตัวใด
<laughs> ฮะเอาเด้อ <coughs> มาที่แรกมาผู้หนึ่ง
ค่ะ
เป็นเจ็ดเลย
ค่ะ
เออมาผู้หนึ่งก็เป็นเจ็ดเลยบานี้ผู้ที่สองนำมาอีกก็สิมาตีว่าเจ็ดสองแปด
คุณพ่อสิให้เจ็ดสองแปด
เออ
อ
เพราะว่าปืลาสองถุงเออปลามันก็เป็นแปดข้างถุงละสองตัวเออนี่ล่ะ
ม อืมเจ็ดสองแปด
เออ
ให้ซ้ำนี่บ่คะ
สามตัวเออ
มีสองตัวบ่
ขันสองตัวก็ตัดเอาเออเออเจ็ดนี่เป็นเจ็ดอะไรขึ้นต้นนะ เจ็ดเจ็ดอะไรว่าเจ็ดหนึ่งบ่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเลยล่ะตัดเอา
ถ้าตัดก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เออคือว่าเพิ่นตามมาคนหนึ่งนะ
อืม
บาดนี้แต่อย่าลืมเจ็ดแปดแปดเจ็ดนำเนี่ย
เจ็ดแปดแปดเจ็ดมันออกไปได้หวยมหันคุณพ่อ
เออ ฮะ
ยานมาอีกแม่นบ่
จักแล้วล่ะเออมันบางหันมันออกอันแปดเจ็ดบ่แปดเจ็ดอะเนาะแต่ว่ามันสิมาอีกบ่ยังว่าคือว่าปลาจังไดก็เป็นแปด
อืมตัดได้แปดคุณ
คือคือแปดสองบ่
คุณพ่อสิให้เจ็ดสองแปดเนาะเลขคุณพ่อเจ็ดสองแปดเลขสามตัว
เออ เออ
นอกเหนือจากนั้นก็ตัดกับหมุนเอา
คือคือคือจะ คือจะเอาแปดสองบ่คันว่าออกแล้ว
ก็ ก็คือตัดตัดอยู่ในหันได้ค่ะ
เออคือปลาสองถุงเนาะ
ค่ะ
ข้างนี้ก็สองโตข้างนี้ก็สองโต
ค่ะ
นี่ล่ะจะว่าอ่าคือสองแปดได้บ่
ถ้าสองตัวก็ให้เขาตัดเอาเนาะคุณพ่อสองแปดก็ได้เนาะค่ะเจ็ดแปดก็ได้เนาะค่ะหรือว่าสิเป็นเจ็ดสองก็ได้เนาะ
ตัดเอาเออ นั่นล่ะ นี่ล่ะเออจังว่าเพิ่นให้เบิ่งบังบังบังบ่ไหวจังไดอยู่มาคิดอยู่ผู้เดียว
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะ
อีกคุ้มหนึ่งเนาะค่ะตีเพิ่มเติมเนาะค่ะเพราะว่าปลานี่เพิ่นหิวมาให้สองถุงเนาะ
เออ แต่ว่า เออ
สองถุงถุงละสองตัวเนาะค่ะ
เออถูกสองตัว
สองถุง
เออ
ถุงละสองตัวอาจสิเป็นสี่สองก็เป็นไปได้เนาะค่ะเพราะว่าปลามีทั้งเบิดสี่ตัวเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ สี่ตัว
แต่ว่ามันสองถุงเนาะค่ะอาจสิเป็นสองสี่สี่สองก็เป็นไปได้ติดไว้นำเนาะคุณพ่อเนาะ
อ่า เออ
ค่ะตัวนี้เป็นเลขสองตัวเนาะค่ะเพิ่มเติม
เออลองลองเบิ่งอ่า
ค่ะแนวทางของ
จับเอา
พ่อเคนในงวดนี้เนาะค่ะงวดว่างหันได้ยินว่าเลขคุณพ่อกับเขาแมันบอกคุณพ่อ
อ่า เออ เขาอยู่
เขาคลิปแรกบ่คะ
เออเออ
เขาคลิปแรกเนาะค่ะ
เออ
แต่ว่า
เพิ่น
สาวนิ้งมาตามช่วงโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
งวดจิบแรกนั่นแหล้วล่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกให้ไปใส่เบ็ดเออไปใส่เบ็ดน่ะละเพิ่นมายืนบอกโอ้ยจะใส่แนวนี้ใส่แนวนี้บ่ถือเพิ่นว่า
อืม
ใส่จังได๋ซั่นว่าลงในน้ำเพิ่นว่าลงในน้ำใส่ลุยไปเลยมาสร้างเว้าแต่เลยลงไปเบิ่ง
ค่ะ
ใส่คือเพิ่นบอก
อืม
มันก็ถือก็เลยมาตีว่าเอ่อเบ็ดมันก็เป็นเจ็ดปลาก็เป็นแปดนะ
ค่ะ
เออก็เลยบอกเขาว่าเจ็ดแปด
อืมก็เลยเข้าจังๆเลย
เออ
ค่ะอ่ะงวดนี้ขอให้มาเนาะค่ะมาตามต้นวีกเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออ
มาตามคุณพ่อต้นวีกก็ขอให้คลิปนี้เนาะค่ะปังๆเนาะค่ะ
นี่ล่ะ เออ
เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ
สุขมันวันที่หนึ่งนี่เนาะ
ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็มีทรัพย์นี่ละฝันนี่
ค่ะ ค่ะขอบคุณพ่อเคนได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเคนค่ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกของพ่อเคนในงวดนี้เนาะค่ะพ่อเคนนี่ฝันบ่ยาวเนาะค่ะในความฝันนี่ฝันว่าเห็นเจกเพิ่นว่าที่แรกมาคนหนึ่งเพิ่นว่า
เออ อ่า
ถือปลามาให้เพิ่นว่าค่ะ ในถุงนี่มีปลาสองตัวเนาะค่ะแนมไป ก็มีเจกอีกผู้หนึ่งคนที่สองเนาะค่ะ มาคนที่สองนำกลมา ถือปลามาให้อีกคือกัน แต่ว่าใส่ถุงปลาสองตัวเนาะค่ะ ใส่ถุงมาเพิ่นว่า เอาปลามานี่มาให้พ่อเคนเพิ่นว่าทั้งสองคนเลยเพิ่นว่าเจกสองคนนี่เอาปลาคนละถุงเนาะค่ะ แต่ว่าในถุงนี่มีถุงละสองตัวเอามาให้พ่อเคน ทั้งสองคนเนาะค่ะ บอกว่าเอาปลามาให้อยู่ซั่นพ่อเคนก็เลยรับเอานำเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นก็นำกลกันกลับเมื่อเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ แนวทางเพิ่นให้มาก็คือเจ็ดสองแปดเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะเจ็ดตีมาจากเจกเพิ่นว่าสองตีมาจากเจกสองคนหรือว่าปลาสองถุงเพิ่นว่าค่ะแปดนี่ตีมาจากปลาเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นเจ็ดสองแปดเนาะค่ะ แล้วก็ตัวการเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเจกตีเป็นเจ็ดเพิ่นว่าที่แรกมาผู้หนึ่งเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลย ให้เจ็ดหนึ่งนำเนาะค่ะเป็นตัวกันเนาะค่ะ แล้วก็สี่สองเนาะค่ะตีจากฝันสี่นี่ ตีมาจากปลาทั้งเบิดนี่ สี่ตัวเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีสองถุงถุงละสองตัวเป็นสี่ตัวเนาะค่ะ แล้วก็สองนี่ตีมาจากปลาสองถุงเนาะค่ะ หรือว่าถุงละสองตัวเนาะค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อเคนสุขุสุขคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้ด้วยค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ